ยุคนี้จะใช้อะไรแค่หอมอย่างเดียว แอดว่ามันไม่พอครับ สวัสดีครับชาว ThaiMyth แอดมาแล้ว คือเรื่องของเรื่องของที่เราใช้ดมใช้ทาเข้าร่างกายเราทุกวันเนี่ย ชาว ThaiMyth มั่นใจแค่ไหนครับว่ามันชัวร์จริง ยิ่งเห็นข่าวอะไรต่อมีอะไรมา แอดยิ่งคิดเลย ไอ้บาล์มแบบตลับที่ต้องเอานิ้วควักน่ะ มันก็คลาสสิกนะ แต่เผลอแป๊บเดียวอ้าวฝุ่นเอยเชื้อเอยมันลงไปปาร์ตี้กันในตลับแล้ว มือก็เลอะอีก แอดว่ามันไม่ work แอดเลยอยากแนะนำตัวนี้ Terra Pafe Comfrey Balm นี่คือวิวัฒนาการของความสดชื่นครับ ดูแพ็กเกจเขาซี่ชาว ThaiMyth เขาไม่ใช่ตลับ เขาเป็นบาล์มสติ๊กมินิมอลดูดีที่สำคัญคือโคตรสะอาดแค่หมุน แล้วก็ใช้มือไม่เปื้อนปิดฝาคือจบสบายใจกว่ากันเยอะ แต่มันไม่ได้มีดีแค่สะอาดนะครับ มันอเนกประสงค์แบบ 2 in 1 ใครสมองตื้อๆ เอามาดมกลิ่นมิ้นท์กับสมุนไพรเขาเนี่ย มันหอมแบบ clean clean โล่งสดชื่น ไม่ได้ฉุนจนแสบจมูก หรือถ้าเมื่อยคอบ่าไหล่ปวดขมับก็เอามาทานี่คือทีเด็ด เนื้อบาล์มเขาซึมเร็วไม่ทิ้งคราบไม่เหนียวเหนอะหนะติดผม อันนี้แอด confirm ว่าดีจริง เลือกของเข้าร่างกายทั้งที มันต้องชัวร์แบบนี้แหละครับ เพราะความสดชื่นที่ปลอดภัยพก Terra Pafe ของมันต้องมีครับชาว ThaiMyth จิ้มแต่กราฟที่แอดปักไว้เลย